เมื่อข้อต่อมันมีการใช้งานมานานๆตัวกระดูกอ่อนที่อยู่บริเวณผิวของข้อต่อเรามีการเสียดสีและใช้งานเป็นเวลานานทำให้กระดูกอ่อนมีการสูญสลายไป โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยพบมากที่สุดก็คือเป็นการเสื่อมไปตามอายุของคนไข้เริ่มมีอาการตั้งแต่อายุประมาณ 50 ปีขึ้นไป ซึ่งอาการช่วงต้นของคนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมาด้วยอาการปวดข้อ มีอาการตึงฝืดในตอนเช้า ถ้าเกิดปล่อยไว้เป็นนานๆ คนไข้ก็จะรู้สึกเข่าโก่ง เข่าบิดเกเข้าใน หรือว่ามีอาการลักษณะคล้ายๆบริเวณรอบๆข้อเข่าอ่อนแรง ส่วนสาเหตุอื่นก็คือคนไข้เคยมีการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นบริเวณรอบข้อเข่ามาก่อนนะครับ หรือว่ามีการบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกข้อเข่ามาก่อน พวกนี้ทำให้การสบกันของกระดูกข้อต่อไม่สามารถเรียบลื่นได้เหมือนเดิม ก็จะมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นข้อเข่าเสื่อม กลุ่มต่อมาก็คือเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง มีการอักเสบเรื้อรังของกระดูกข้อต่อนะครับ เช่นคนไข้ที่เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือว่าข้ออักเสบเฉียบพลันบางอย่างนะครับ ก็จะทำให้มีการทำลายของข้อ จริงๆ แล้วเนี่ยการรักษาในเบื้องต้นจะเริ่มจากรักษาโดยทางยาก่อน การฉีดยาเข้าข้อ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานของคนไข้ แนะนำกระตุ้นให้คนไข้ลดน้ำหนักและออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่า ถ้าคนไข้ทำทุกอย่างแล้ว อาการเนี่ยยังเป็นมากขึ้น หรือว่าไม่ดีขึ้นปวดแม้กระทั่งเวลาเรานอน หรือเข่าโกง เข่าบิด เข่าเกมากเนี่ยในคนไข้กลุ่มนี้ก็จำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดครับ ถ้าเกิดคนไข้ที่มีอาการรุนแรงที่จำเป็นจะต้องการผ่าตัด เราก็ต้องมีการตรวจร่างกายโดยหมออายุรกรรมเป็นการเช็คร่างกายซ้ำอีกทีหนึ่งคนไข้สูงอายุเนี่ยที่เราผ่านมักจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว บางคนก็ได้รับการทานยาอยู่เป็นประจำก็ต้องมีการหยุดก่อน อย่างที่2คือเราก็ต้องเช็คสุขภาพของหัวเข่าร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจร่างกาย ตรวจกำลังกล้ามเนื้อรอบๆหัวเข่า ตรวจการโก่งงอการบิดเกของหัวเข่านะครับรวมไปถึงการเอ็กซเรย์ด้วยว่าระยะความรุนแรงของหัวเข่าเนี่ยมันเป็นมากน้อยแค่ไหน โดยทั่วไปหลังการผ่าตัดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณวันรุ่งขึ้นคนไข้มักจะยืนข้างเตียงได้ เราก็จะมีทีมทางกายภาพนะครับเข้ามาช่วยกระตุ้นให้คนไข้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวกับขยับข้อเข่าได้มากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงการใช้เครื่องเพื่อเพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อเข่าโดยอัตโนมัติ เพื่อให้คนไข้เนี่ยสามารถขยับข้อเข่าได้ตั้งแต่วันแรกๆ ในส่วนของการทำกายภาพฝึกเดินกับคนไข้ตั้งแต่วันที่ 2 เลยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยคนไข้จะอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ 4-5 วัน ส่วนใหญ่แล้วจะฝึกเดินโดยการใช้ walker หรือว่าไม้ค้ำยัน4ขาฝึกเดินไปประมาณสัก1เดือนคนไข้ก็จะสามารถกลับมาเดินได้ตามปกติครับ